สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมมาใหม่เนาะเป็นกิจกรรมลุ้นสกินของ Hayate นั่นเองนะครับผมเป็นสกินระดับ Miracle เนาะเป็นสกินเลสลัม Galaxy N นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูสกินก่อนนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นสกินนี้เนาะ คืออย่างเท่เลยนะครับผม มีเรื่องราวเนื้อเรื่องด้วยเนาะ โอ้สุดยอดครับผมคือสวยมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันในกิจกรรมนะครับ หลังจากที่เข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับ มันก็จะให้เราเลือกรางวัลพิเศษอีก 3 อย่างเนาะผมก็จะเลือกเป็น The Flash Batman นะครับผมแล้วก็รวมไปถึง โจ๊กเกอร์ละกันนะครับผมเลือก 3 อย่างเนาะ จากนั้นนะครับกิจกรรมนี้มันจะให้เราเลือกกระดานนั่นเองเนาะในการเปิด 1 ครั้งเริ่มแรกเริ่มอยู่ที่ 3 คูปองนะครับผมในการเปิดครั้งแรกเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดด้วยงบไม่เกิน 300 คูปองเนาะมาดูกันว่าในงบ 300 คูปองเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับสกินใหม่ของ Hayate หรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าเรา เปิดได้ก็คือถือว่าดวงดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับถ้าเราเปิด 5 ช่องเราก็จะได้รับของรางวัลเป็นลูกแก้วเนาะเปิด 15 ช่องได้คัมภีร์ขั้นสูง 10 ชิ้นเนาะถ้า 20 ช่องก็จะได้เป็นกล่อง 100% สกิน epic นั่นเองนะครับผมสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เนาะผมก็เปิดเลยนะครับผมทีละ 3 ช่องละกันเนาะ3 ช่องแรกใช้ทั้งหมด 21 คูปองนะครับผมก็จัดเลยครับ โอ้โหได้เพชรมารัวๆเลยครับผม 3 ช่องต่อไปใช้ 69 คูปองนะครับผม ได้เพชรอีกแล้วครับผม เอาตรงไหนดีนะ3 ช่องตรงนี้ละกันเนาะใช้ทั้งหมด 107 คูปองนะครับผม ได้แบทแมนมาแล้วนะครับผม โอ้ยดูถือว่าดวงดีนะครับเนี่ยก็ผมก็ใช้ไปประมาณ เกือบ200 คูปองแล้วเนาะ ก็เปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผม ครั้งต่อไปใช้ 49 ถ้าเปิด 2 ช่องใช้ 108 นะครับผมเปิดไปเลยครับ 2 ช่อง โอ้โหได้เป็นเพชรอีกแล้วเนาะ ครั้งต่อไปใช้ 59 ผมก็คูปองไม่พอแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเปิดนะครับด้วยงบประมาณ 300 คูปองนะครับผมก็ได้เป็นฮีโร่ก็คือแบทแมนมา 1 ตัวนะครับด้วยงบประมาณ 300 คูปองเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมในการเล่นเนาะ โอเคครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นแนวทางละกันเนาะในการเปิดนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ